ครับ มาไอหันหน้ามานี่ เนี่ย ได้ มอบเงินให้เจ้าปีชาเนาะ ได้ซื้อได้อยู่ได้กิน นี่วันที่เท่าไหร่อะ
21ครับวันนี้ครับ
วัน อะไร
วันนี้วันศุกร์ครับ
ว่าไปเรื่อย
วันศุกร์วันเสาร์ครับให้วันศุกร์กับเสาร์นะครับ
วันนี้วันเสาร์
แต่วันเสาร์เอาวันเสาร์
วันเสาร์ที่
ที่21ครับ
ฮะ
วันนี้21มาครับวันนี้ครับ
มัน22แล้วกันนะมันลืม
21วันนี้ครับ
ฮะ
วันที่21 21ครับ
นี่เสาร์นี่22นี่มึงดูนี่มึงต้องดูพูดมีเหตุผลดิ ดูนี่วันที่เท่าไหร่ วันเสาร์อ่ะ
วันเสาร์วันที่22ครับ
นี่ เมื่อวานในวันศุกร์
วันศุกร์ครับวันนี้
ที่21
วันเสาร์วันนี้มาครับ ที่วันเสาร์มาครับ
นี่วันที่เท่าไหร่เดี๋ยววันดังจะให้หนังสือพิมพ์นั่นแหละถูกต้องเห็นไหม
ที่2ครับ 22 ครับ
นี่ได้มอบตังค์ให้เจ้าพิชา ได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ ได้ใช้ได้จ่าย ให้แต่อย่าไป กินเหล้านัก กินได้มอกหอมปากหอมคอ มอกเป็นกระสายนะ ใช้กินจนเมามีได้ร้อยซื้อเรียบเกลี้ยงหมดไม่ใช่นะ เหลือแก๊กไว้ให้เงินกองทุนด้วย ที่ตกลงกองทุนหมู่บ้านเงินสัจจะเพื่อนห้อง คำว่าสัจจะคือคนมีอะไร
มีสติครับมี
มีสติมีสัจจะมีความซื่อสัตย์
สัจจะต่อตัวเองครับครับครับต่อตัวเองครับ
สัจจะตัวเอง
ครับผม
ที่จะคิดจะทำจะสร้างเข้าใจไหม
ครับผม
นะให้ก็รู้จักเก็บในส่วนเก็บส่วนกินส่วนใช้ โอเคนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับผู้คนในการพูดให้
ทำไปเถอะทำไม่ต้องมาบอกกล่าวถ้าทำเอาท่านจะดู
แล้วก็ เอาน้อยเอาน้อยไปตรวจเอาตัวเองครับถึงจะพิจารณา
กวาดให้ท่านพระครูกวาดบริเวณคือเฮามีหน้าที่ดูแล นะ
ครับ
ดูทำไปเถอะทำก็ต้องไปจิบ่าจิแหงเนาะ
ครับ
ทำเพื่อนเห็นคนอื่นไม่ใช่เฉพาะเอา หรือคนอื่นที่เพื่อนเห็นเพื่อนเอ็นดูเฮ้ยเพื่อนก็ให้ เข้าใจไหม ที่เพื่อนอาจจะมีความคิดเหมือนเอาว่ามึงทำดีเพื่อนเอ็นดูเฮ้ยมัน ทำโน่นนี่นั่นทำบริการสังคมเพื่อนเหลียวเห็น เพื่อนมีเงินในกระเป๋าเพื่อนเอ็นดูเพื่อนอาจจะให้ก็ได้ แต่การให้หรือไม่ให้มันอยู่ที่เปิ้ล จะไปบังคับเปิ้ลก็ไม่ได้ความเมตตาการจะแบ่งปัน มันอยู่ที่ตัวเขา ใช่ไหมที่จะให้จะแบ่งปัน แต่เปิ้ลไม่ให้ก็ไปบังคับเปิ้ลก็ไม่ได้เข้าใจไหมที่พูดนี่นะ อ่ะโชคดีไป ระวังไปไหนต้องใส่แมสเนอะ ระวังตัว เชื้อโรคมันเยอะเดี๋ยวนี้
วันอาทิตย์ครับ
ถูกต้องพวกวันอาทิตย์
ลูกจะจ๋าครับนี่ก็ต้องสอนว่า